การดอครั้งนี้เป็นการดอเดสตินีดอ มาแล้วไอ้คุยมึงมาไอ้เก่งมึงได้เกือบเดี๋ยว มึงมามึง เฮ้ย รู้แล้ว พร้อมยัง
มาดิวะไม่โดนหรอกสัก
เฮ้ยพลังคืน ตา ไอ้คุย กูรอมาตั้งนานไอ้สัส ไอ้เหี้ย ไอ้สัสเอ้ย ไอ้สัส โอ้โห สะเทือนใจ สะเทือนใจสัส
ไม่จริงหรอกมึงหลบมานี่ไม่ได้หรอกสัก เออ
ไอ้เหี้ย พร้อมหรือยังครับคุณเก่ง พร้อมแล้วนะครับ ห้ามหลบแน่จริงมึงอย่าหลบดิ ไฟนอนฟาดโอ้ยไฟมาแล้วโว้ย
หายแล้วโอ้โห
พัน ลาก่อนอ่ะ โอ้ยสัตว์มาแล้วมาแล้ว โอ้ยเหี้ยเอ้ย
เฮียครึ่งเดียวมัน
ขี้หมาขี้หมาเดี๋ยวมึง นี่มึงเอากงจักรไปแดก
เฮ้ยมึงเล่นเหี้ยอะไรกันวะ
อะไรไอ้เด้เหรอ มึงอย่ามายุ่งกับกู
เล่นเหี้ยอะไรกัน ถุย
เพื่อความแรงเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งกำลังอยู่ในช่วงไคลแม็กซ์
เดี๋ยว
มึงเอาไปมึงเอาไป
ยูกิเหรอวะ
500มึงตายไอ้โหดไอ้โหด
ชิบหายแล้ว ทำไงดีชีวิต
ไม่มีอะไรทั้งนั้น
เออ เออ200
200โอ้ย เบื่อจุงสู้กับคนกาก อ่ะเอาไปอีกลูก
มารัวๆโอ้โห
เอาไปอีกลูก
User left your channel.
อ่ะไอ้เหี้ยฟันกงจักกูมีอีก4ลูกเว้ย เฮ้ยพลังขี้หมา 400
โอ้โห 400พ่อมึง
User disconnected from your channel.
โอ้เอาขี้มูกดีดก็ตายแล้วไอ้สัตว์ ยังจะดิ้นรน ยังจะดิ้นรน
ไม่ได้ต้องต่อสู้ นี่
จิ๊บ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 
ต่อ
โอ้ย800เลยเว้ย เดี๋ยวนะเมื่อกี้มึงเหลือเลือดเท่าไหร่
เดี๋ยว
เมื่อกี้เหลือเลือดเท่าไหร่นะ
แป๊บน้ำตัวเฮียเนี่ย มันจะปิดกูอย่างสวยงามไปแล้ว
ไอ้เหี้ยตายเลยโอ้จบกันไอ้สัตว์เอ้ย
โคตรเหี้ยเลย